อืม อืม อืมมันมากอืม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอิสลีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเพชรจะพาไปกินบุฟเฟ่ที่หนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่พรีเมียมมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบบว่า lobster เอยเนื้อวากิวเอยแต่เพชรไม่กินเนื้อนะเอ๊ะก็คือใดๆนะคะวันนี้ก็อยากจะพาไปกินแต่ว่ากว่าจะได้มากินในครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าจองคิวเกือบเดือนทุกคนมันหนักมากมันจองนานมากแล้วจองยากมากเพราะว่ากดรีไปเข้าไปจะจองปุ๊บเต็มเต็มเต็มทุกเดือนเลยนะคะซึ่งวันนี้เราพามาถึงที่นี่แล้วเราก็ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่เพชรจะได้กินแล้วก็ค่าหัวต่อหัวเนี่ยก็ <laughs> จุกๆอยู่นะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะทุกคน คนเขาก็จะมีหลายแพ็กเกจนะคะตั้งแต่พันห้าเลยโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละอย่างคือพรีเมียมมากพรีเมียมจริงๆตอนนี้เราก็ต่อแถวอยู่ด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในตรงนู้นเลยค่ะตามแถวเลยคนเยอะมากทุกคนอันนี้ก็คือคิวของเรานะคะเพื่อนๆสี่คน ก็ต่อแถวรอเข้าเลยค่ะ ตื่นเต้นมากทุกคน อันนี้ก็เดินมาที่โต๊ะนะคะก็คือโต๊ะของเราด้านในก็จะประมาณนี้เลย วิธีการสั่งนะคะก็จะมีเมนูอาหารให้แบบนี้เลยเราก็เลือกนะคะเลือกแล้วก็สั่งกับ เออเชฟเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปเสิร์ฟที่โต๊ะของเรานะคะ เมนูมีเยอะมากนะคะมีเนื้อใดๆคนดู อันนี้น้ำนะคะก็จะมี มีชานมชาเขียวฟุตค่ะแล้วก็มีน้ำ soft drink ทั่วไปอย่างนี้เลยนะคะ ในด้านของชานมชาใจ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนมันเยอะมาก ยังไงฉันจะเริ่มกินจากตรงไหนก่อนดีคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ส่วนแรกก่อนเลยนะคะนี่ก็คือผัดไทยปูนิ่มนะคะ ทุกคนคือบอกเลยเห็นตั้งแต่ครั้งแรกคือน่ากินมาก
น้ำจริง
เส้นเหนียวนุ่มเวอร์ มาลองค่ะ
น้ำแล้ว
เยี่ยม เลิศมันน่มาก ต่อไปต่อไปต่อและนี่ก็คือซูชิเนื้อวากิวนะคะแต่ทานโทษนะเราไม่สามารถทานเนื้อได้จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะแม่กวนอิมโกรธเพราะฉะนั้นนี่ค่ะ ตัวตายตัวแทน ผมเวอร์นะ
แบบเบอร์เลย
ยังไงแม่ มันเลิศมากแล้วก็เสิร์ฟต่อเนื่องไม่หยุดแม่มันเป็นไงรสชาติ
มันคือดี
ดีมากปะ
นุ่มมากละลายไปเลย
ถามจริงอะไรอะไรตุ้ยๆอยู่ตรงนี้อะ
จริง อม
ไปค่ะเมนูต่อไปค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาชิมนี่เลยค่ะสเต็กปลามากุโระนะคะ คือไม่เคยกินแล้วไม่เคยรู้จักมาก่อนชื่อนี้ แต่ว่ามาลองกินกันค่ะ ตอนแรกนึกว่าหมูทุกคนกินแล้วนะคะ อืม รส อร่อยรสค่ะ นี่นะคะเฟตตูชินี่โฮตาเตะค่ะทุกคนแบบเน้นๆเลยกินเลยค่ะ อืมอุ้ยละมุนมากเป็นซอสทรัฟเฟิล ต่อมานะคะด้วยสปาเกตตี้ซอสกุ้งเป็นเส้นเพนเน่นะคะ something เนาะพูดผิดก็อย่าว่ากันนะคะแต่คือน่ากินมากเดี๋ยวไปลองค่ะ อืม เกินเบอร์ อร่อยรส คนหมูสามอย่างค่ะ ก็เป็นส่วนไหนก็ไปเดาเอาเนาะอันนี้น่าจะเป็นหมูสามชั้นแบบสุกแต่เราไม่ค่อยกินเนื้อเพราะเราค่อนข้างจะเป็นสาย healthy หรอ เอามากินอันนี้เป็นคอหมูค่ะมา อืมคอหมูเหมือนคอหมู After Yum อ่ะแต่ไม่ค่อยกิน After Yum นะแต่จากดูดูภาพแล้วเหมือน รสชาติดีมาก อันนี้น่าจะหมูกรอบทุกคน อืมรสรสต่อที่สปาเกตตี้ซอสหมึกดำทุกคนดำจริงอ่ะ แล้วฟันจะเหลืออะไรอ่ะไม่น่าดำหรอ อร่อยรสแล้วที่บอกว่าดำติดฟันไม่จริงหรอกไม่เชื่อ ไม่จริงค่ะ
อันนี้อันนี้ด้วยก็ได้นะคะ
ต่อมานะคะคือขนมจีนใบชะพูน้ำยาปูค่ะน้ำยาปรือปรือเบอร์เนื้อปูแน่นๆเน้นๆอุ้ยอันนี้ไข่แดง ละมุนมาก
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ไม่น้ำแข็งหรอก
ทุกคนมาต่อที่ซุปทรัฟเฟิลค่ะขอกินหน่อยแก้เผ็ดเมื่อกี้เจอของเผ็ดไปนะคะ แกมันดีเกิน อืมอันนี้คือกินกับครัวซองนี้ได้เลยเหรอ อย่างนี้เหรอไม่รู้นะความรักจำ
แต่ติด
อร่อยอ่ะ รอด อันนี้คือ move on ไม่ได้ละอร่อย นี่ค่ะอกเป็ดซอสส้มค่ะมาลองกัน อืม สดชื่นว่า อร่อยทุกคนมันมีความแบบอกเป็ดนุ่มๆนะคะแต่ว่าเพชรไม่กินตัวหนังเนาะก็คือจะเอาหนังออกแป๊บนึงนะ แซ่บ ทำงานหนักไปหน่อย อิ่มแล้วทุกคนเหลืออีกตั้งสามสี่ห้าอย่าง ไม่ไหวแล้ว มาเพื่อคนดูแล้วเขาจะสู้ คือถ้าไม่ใช่คนกินเยอะอย่ามาทำรายการ ถ้าไม่ใช่คนกินเยอะอย่าทำรายการกินนะบอกไว้ก่อน อันนี้เป็นปลาจำชื่อไม่ได้จริงๆขอโทษนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามาให้ปลาซอสมะม่วงอะไรซัมติงอ่ะ อ๋อเป็นยูสุ ปลามะม่วง มันไม่แปลกดีทุกคน ปรุงอาหาร ใครสั่งสั่งเปล่า ฉันไม่ได้สั่งฉันสั่งกุ้งอย่างเดียวจบแล้วไม่เหลืออะไรละ มาค่ะหอยนางรมตัวใหญ่ๆ หืม นอก อร่อยคือจะมีหอยนางรมทุกคลิปเลยเป็นไปไม่ได้ เยี่ยม อร่อย texture ของหอยนะคะมีความแบบเด้งสู้ฟันน้องมีความเป็นหอยวัยรุ่นยังไม่แก่มากแต่ก็ไม่ได้เด็กไปแล้วน้องตัวใหญ่มากเป็นแบบว่าไซส์แบบบึบบับ ทำไมก็ได้ให้หนาว มาแล้ว ให้ดูระหว่างขนลุกกันหนังเป็นแบบนี้ same same อุ้ยขนลุกแล้ว เหมือนมาทุกคน ก็กินของเขาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งของหวานกัน เอาสั่งของหวานค่ะ สามสิบสามค่ะ เอาคาบาเล่ค่ะ ครีมบูเล่ค่ะ ช็อกลาวาค่ะ แล้วก็ขนมโคค่ะ เมื่อกี้คือเราก็งงเนอะว่าเราควรจะสั่งอะไร เรานึกชื่อออกว่าคาบาเล่แต่จริงๆแล้วมันคือครีมบูเล่ ของหวานมาแล้วค่ะ นี่เลยเค้กลาวามาลองชิมกันค่ะ ตกใจหมดเลยไส้ปลิ้นบอกเลยว่าไส้ปลิ้นอุ้ยร้อนๆเลยค่ะทุกคนอุ้ยน่ากินกับกับไอติมเนาะอุ้ยไปเอาไอติมมาเพิ่มดีกว่า เมื่อกี้ไปเอาไอศครีมมาค่ะ เพื่อกินคู่กับตัวช็อกโกแลตอันนี้อุ้ยเยี่ยว มาค่ะ อร่อยมาก ไอติมชาเขียวเข้มข้นมาก ต่อที่นี่เลยค่ะ ที่เมื่อกี้สั่งไปว่าคาบาเล่นะคะจริงๆคือครีมบูเล่ เคาะ อุ๊ย มันเลิศ เคาะให้น้องแตกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อืมทุกคนมันละลายในปากแล้วมันหอมคาราเมลมาก โอริโอบิสซา <laughs> ต่อมานี่เลยค่ะ ขนมโคนะคะมะพร้าวอ่อนแบบนี้แหละ ทุกคนมันเหมือนขนมต้มที่เอามาใส่น้ำกะทิแล้วก็มะพร้าวอ่อน มันรส รสจริง ไอติมสองรสเปรี้ยวมาก รสยังไงเราลองกินสิ เปรี้ยวตามๆกันไปค่ะ
กินวันนี้หายเปรี้ยวอีกทีอาทิตย์หน้า
สุดๆ ทุกคนคะวันนี้ก็เตรียมตัวอิ่มแล้วก็กลับบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่อยากมาทาน Copper Buffet แบบเพชรนะคะ สามารถสั่งจองได้ที่ ไลน์ แอท Copper Buffet ได้เลยค่ะก็วันนี้อิ่มมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มากินบุฟเฟ่ที่เป็นพรีเมียมแบบนี้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากให้เพชรไปที่ไหนไปกินอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Isly ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เออ ไม่มีอะไรติดละขาวจั๊วะ
เป็นสีดำอยู่อ่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรติด ติดยาวเลยทีนี้เราพบปัญหาแล้วค่ะทุกคน มันไม่ออก แล้วเราจะทำยังไงกับแป้นเปียโนของเรา เฮ้ย เหมือนไปใหญ่เลยอ่ะ เพราะอันนี้ไม่สีดำเข้ามาแล้วตอนนี้สีขาว มากินน้ำยาปูต่อ